วันก่อนใจไปเป็นพิธีกรงานสัมมนา THE WISDOM WealthDecoded เป็นงานสัมมนาที่เขาจัดทุกเดือนให้กับลูกค้า THE WISDOM ของธนาคารกสิกรไทยนะคะ เพื่อที่จะได้เอาข้อมูลสถานการณ์ทั่วโลกเนี่ยไปประกอบการลงทุน แล้วครั้งนี้ค่ะ คือไซก็ได้ข้อมูลวิเคราะห์เจาะลึกมาเลยนะคะ การเลือกตั้งโดยเฉพาะการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาแบบชัดๆเลยว่าระหว่างคุณกัมลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเกิดว่าใครได้อะไรจะขึ้น อะไรจะลงแล้วดอกเบี้ยขาลงของเฟดตอนนี้เนี่ยจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจยังไง เงินบาทจะอ่อนหรือว่าจะแข็งค่ายังไง แล้วก็ทองจะไปในทิศทางไหน บวกกับมีข้อมูลของ Megatrend โลกมาด้วยนะคะ งานนี้มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจอย่างคุณบุรินทร์อดุลวัฒนะค่ะ กรรมการผู้จัดการและ Chief Economist บริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัด มานั่งตอบคำถามทรายเองเลย งาน Exclusive ขนาดนี้ก็เลยต้องขอเอามาแชร์หน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายลงทุนบอกเลยว่าดูคลิปนี้ให้จบข้อมูลแน่นปึกเอาไปตัดสินใจการลงทุนได้เลยค่ะ เรื่องแรกที่ทรายจะขอไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องใหญ่ของโลกค่ะ เรื่องการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาว่าระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับคามาลาแฮร์ริสถ้าเกิดว่าใครได้หน้าตาเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไง แล้วตอนนี้ใครมาแรงกว่ากัน ผลปรากฏโพลจากวันที่ทรายไปสัมภาษณ์มานะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ วันนั้นเนี่ยกัมลาแฮร์ริสได้คะแนน สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งแรงกว่าโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้มา สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้ชนะกันเยอะมากนะคะ ซึ่งทรายก็ถามเลยค่ะว่าคุณบุรินทร์คะ ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์ได้กับกัมลาแฮร์ริสได้ ขอแบบชัดๆเลยนะคะว่าเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันหน้าตาจะแตกต่างกันยังไง คุณบุรินทร์ตอบชัดมาก ไล่ตามนี้เลย เริ่มจากตลาดหุ้นสหรัฐก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าโดยรวมแล้วโดนัลด์ทรัมป์ได้ตลาดหุ้นสหรัฐมีโอกาสไปแรงมากกว่าคุณกัมลาแฮร์ริสได้ค่ะ เพราะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะลดภาษีผู้ประกอบการนะคะ ก็เลยจะทำให้บริษัทต่างๆมีโอกาสที่จะสามารถทำกำไรได้มากขึ้น อันนี้หุ้นก็จะโตแบบโดยรวมมากกว่าค่ะ ส่วนกัมลาแฮร์ริสนะคะ เขาจะไปเพิ่มภาษีผู้ประกอบการค่ะ แต่ว่าจะไปลดภาษีรายได้ส่วนบุคคลแทน ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะทำกำไรแล้วก็รายได้ได้น้อยลง ก็เลยจะทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐถ้าเกิดว่าเป็นกัมลาแฮร์ริสนั้นก็จะไปได้แรงน้อยกว่าค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ คือทรายอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าโดยรวมเห็นภาพเป็นแบบนี้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเป็นรายอุตสาหกรรมล่ะระหว่างสองคนนี้มันจะต่างกันยังไง คุณบุรินทร์ตอบอย่างนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์มาหุ้นที่จะมาก็จะเป็นประเภทแก๊สแล้วก็น้ำมันนะคะ แต่ว่าพวกหุ้นเกี่ยวกับพลังงานสะอาดพวก Green Power อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์แกไม่เชื่อในภาวะโลกร้อนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณกัมลาแฮร์ริสได้หุ้นประเภทที่จะมานะคะก็จะเป็นพวก Green Energy ค่ะ แล้วก็ Healthcare ด้วยส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะมานั่งแทงว่าเอ้ยคนนี้ได้อันนั้นจะมาคนนั้นได้อันนี้จะมา คุณบุรินทร์บอกว่า โครงสร้างพื้นฐานค่ะ เป็นอะไรที่ไม่ว่าคนไหนจะมานะคะ โครงสร้างพื้นฐานก็จะเป็นหุ้นกลุ่มที่มาทั้งคู่ค่ะ เพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยมีแนวคิดเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้ประเทศไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางเป็นบ้านนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นโดนัลด์ทรัมป์มานะคะ จะสร้างกำแพงเม็กซิโกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ ตรงนี้เนี่ยคุณบุรินทร์ก็เอาชาร์ตมาให้ดูเลยนะคะ ว่าจะมีประเทศไหนที่ได้รับผลกระทบจากการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกามากที่สุด อันดับหนึ่งเลยก็คือประเทศเม็กซิโกค่ะ เพราะว่าเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกาตอนนี้ ส่วนที่เหลือไล่ลงมาก็ตามนี้เลยนะคะ เรียกว่าใครขายของให้สหรัฐอเมริกาเยอะก็ได้รับผลกระทบเยอะหน่อยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนที่ชนะการเลือกตั้งขึ้นมาถามว่าไทยจะได้รับผลกระทบไหมก็ตามชาร์ตนี้เลยนะคะว่าได้ค่ะ ไทยก็ต้องได้รับผลกระทบเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่เท่าเวียดนามกับไต้หวันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ นโยบายทางการเมืองเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีผลกับการเมืองเศรษฐกิจ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ระยะสั้นหรือระยะกลาง ในระยะยาวยังมีปัจจัยอื่นที่มีผลกระทบมากกว่า โดยเฉพาะเรื่องของดอกเบี้ยขาลง ซึ่งตอนนี้ Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาก็ส่งสัญญาณชัดเจนแล้วนะคะว่าจะเข้าสู่ดอกเบี้ยขาลงกันแล้ว ตรงนี้คุณบุรินทร์บอกว่าแค่ปีนี้นะ มีโอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยถึง สาม ครั้งเลยค่ะ ซึ่งดูจากชาร์ตนี้เราก็จะเห็นข้อมูลแนวโน้มการปรับลงของอัตราดอกเบี้ยนะคะ นี่เป็นข้อมูลจาก Federal Reserve Bank of New York นะคะว่ามีแนวโน้มที่จะปรับเรทอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจากเส้นเขียวลงมาเป็นเส้นแดงค่ะ ส่วนคนที่กังวลว่าเอ๊ะแล้ว recession เศรษฐกิจถดถอยมีโอกาสจะเกิดไหมคุณบุรินทร์บอกว่าโอกาสมันก็ยังมีนะคะ แต่ก็ไม่ได้มากค่ะ เรียกว่ามีโอกาสเกิดน้อยแหละ หรือถ้าเกิดก็น่าจะเป็น recession แบบ soft landing ก็คือกระแทกแบบเบาๆ ไม่ได้รุนแรงเหมือนปี สองพันแปด อย่างตอน Hamburger Crisis ค่ะ แต่ในแนวโน้มของดอกเบี้ยขาลงนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่น่าจะล็อกผลประโยชน์กันไว้ค่ะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะคะคำว่าน่าจะล็อกผลประโยชน์กันไว้ก็คือเรื่องของการถือพันธบัตรรัฐบาลค่ะ เพราะแนวโน้มตอนนี้คือมันชัดเจนแล้วว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นขาลง ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันแค่ว่ามันจะลงเร็วหรือลงลึกขนาดไหนค่ะ ส่วนถามว่าเออถ้าเกิดว่าเฟดปรับอัตราดอกเบี้ยให้มันลงมาจะมีผลกระทบกับค่าเงินบาทยังไงนะคะ คุณบุรินทร์บอกว่าถ้าเกิดว่าเฟดปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายให้มันลดลงมาเนี่ยก็มีโอกาสที่ค่าเงินบาทของไทยจะแข็งค่าขึ้น ซึ่งถ้าค่าเงินบาทของไทยแข็งค่าขึ้น ทองคำก็มีโอกาสที่จะทำราคาสูงขึ้นด้วยค่ะ งานอัปเดตสถานการณ์ของโลกการลงทุนแบบนี้ใจไม่พลาดที่จะถามเรื่องเมกะเทรนด์โลกแน่นอนค่ะ ซึ่งคุณบุรินทร์ก็ให้ข้อมูลมานะคะ เป็นเมกะเทรนด์ของโลกที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสลงทุนได้แบบในระยะยาวๆเลย เริ่มจากเมกะเทรนด์ที่หนึ่งนะคะ Healthcare คือโลกเราตอนนี้มีประชากรผู้สูงอายุมากกว่าเด็กๆวัยหนุ่มสาวแล้วนะคะ ดูจากชาร์ตนี้เลยค่ะ จะเห็นเลยว่าในโลกของเรามีแนวโน้มที่จะมีผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นคาดการณ์นะ ไปจนถึงปี สองพันห้าสิบ ก็มีแนวโน้มว่าจะมีผู้สูงอายุในโลกของเรามากถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของโลกเลยค่ะ ดังนั้นนะคะธีม Healthcare ที่จะมาก็จะเป็นธีมที่เอาไว้ใช้ดูแลผู้สูงอายุ โดยเฉพาะ เอ ไอ ที่เอาไว้ถามตอบถามแบบถามสารทุกข์สุขดิบของผู้สูงอายุได้เลย อย่างเช่นแบบคุณตาคะ อย่าลืมทานยาให้ตรงตามเวลานะคะ อะไรแบบนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ Healthcare ที่เกี่ยวกับยาค่ะ Pharmaceutical ซึ่งคุณบุรินทร์เปิดกราฟนี้มาให้ดูก็คือแปลกใจมากนะคะ เพราะว่ายาที่มาใน Megatrend ของ Healthcare อันเนี้ยคือยาลดความอ้วน มันมาแรงแค่ไหนก็ดูจากราคาหุ้นเลยนะคะ ว่าแบบว้าวพุ่งได้ขนาดนี้ และ Megatrend ที่สองนะคะ เอ ไอ ค่ะ ซึ่ง เอ ไอ ใน Healthcare ก็มีแต่ เอ ไอ ด้วยตัวมันเองก็เป็น Megatrend ใหญ่ของโลกเหมือนกันไซก็เลยถามเลยนะคะว่าคุณบุรินทร์คะ เอ ไอ นี่มัน bubble หรือเปล่า คุณบุรินทร์ก็เลยเอาชาร์ตนี้ให้ดูว่า เออ จริงๆแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายที่เขาใช้ใน เอ ไอ ตอนนี้คือมันก็เยอะเยอะมากจริงๆแหละ แล้วแถมยังเป็นค่าใช้จ่ายที่มีแนวโน้มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย แต่ถามว่าฟองสบู่ เอ ไอ มันจะแตกหรือเปล่า คุณบุรินทร์บอกว่าไม่น่าหรอกค่ะ เพราะว่าอุตสาหกรรม เอ ไอ มันใหญ่มาก พออุตสาหกรรมมันใหญ่มาก เงินลงทุนมันก็จะต้องเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการคืนทุนของอุตสาหกรรมขนาดนี้มันก็นานซึ่งเป็นเรื่องปกติของการทำธุรกิจขนาดใหญ่ค่ะ แต่คุณบุรินทร์ก็ชี้ช่องมานะคะว่าอยากจะให้ทุกคนมองไปที่ เอ ไอ ที่เป็นต้นน้ำค่ะ เพราะโอกาสที่แท้จริงมันอยู่ตรงนั้น อ่ะ เรามาทายกันเล่นๆไหมคะว่า เอ ไอ ที่เป็นต้นน้ำเนี่ยมันคือบริษัทเกี่ยวกับ เอ ไอ แบบไหน ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีใครเดาว่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการขายชิปอย่างนี้หรือเปล่า อ่า ใกล้เคียง แต่ไม่ใช่ค่ะ เพราะบริษัทเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่เป็นต้นน้ำจริงๆนะคะ ไม่ใช่บริษัทขายชิป เอ ไอ แต่คือบริษัทผลิตชิป เอ ไอ ค่ะ เพราะไม่ว่าอุตสาหกรรม เอ ไอ จะไปทางไหนนะคะ ใครจะชนะ ใครจะสามารถทำกำไรได้ไม่ได้ หรือว่าใครจะแพ้ไปในอุตสาหกรรมนี้ แต่ทุกอย่างมันก็จะต้องวนกลับมาที่บริษัทที่เป็นผู้ผลิตชิป เอ ไอ ค่ะ ตัวอย่างบริษัทก็มี เอ เอส เอ็ม แอล ของเนเธอร์แลนด์ สมิก เอส เอ็ม ไอ ซี ของจีนนะคะ หรือว่าโตเกียวอิเล็กทรอนของญี่ปุ่นค่ะ และ Megatrend ที่สามนะคะ ที่คุณบุรินทร์แนะนำก็คือ การท่องเที่ยวค่ะ คุณบุรินทร์บอกว่าในโลกเราตอนนี้เนี่ยคนก็จะออกไปท่องเที่ยวกันเยอะขึ้น แต่อาจจะใช้จ่ายต่อหัวลดลง ดังนั้นถ้าเราจะมองโอกาสจาก Megatrend เรื่องการท่องเที่ยวนะคะ คุณบุรินทร์แนะนำให้มองไปที่เรื่องของการเดินทางค่ะ เพราะฉะนั้นหุ้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบิน อะไหล่เครื่องบิน พวกนี้ก็คือตัวที่ มาค่ะ และทรายก็ขอคำแนะนำนะคะ ด้วยการม้วนสรุปจบงานด้วยการแนะนำการจัดพอร์ตค่ะ เราก็ไปกันแบบสรุปสั้นๆกันตามนี้เลยนะคะว่าพันธบัตรรัฐบาลเป็นโอกาสค่ะ เพราะตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง ส่วนการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาถ้าเกิดว่าลุ้นคุณกัมลาแฮร์ริสได้นะคะ หุ้นประเภท Green Energy แล้วก็ Healthcare จะมา แต่ถ้าเกิดว่าลุ้นว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์จะได้ก็จะเป็นหุ้นประเภทแก๊สและน้ำมันค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากลุ้นนะคะ เอา สอง คนนี้เนี่ยใครก็ได้ขึ้นมากลุ่มโครงสร้างพื้นฐานมาค่ะ และถ้าเกิดว่าใครสนใจการลงทุนแบบ Mega Trend นะคะ เทรนด์แรกเลยก็คือ Healthcare ค่ะ การลงทุนเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่เอาไว้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ยาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจการลงทุนใน เอ ไอ คุณบุรินทร์แนะนำให้ไปดูหุ้นที่เป็นต้นน้ำก็คือบริษัทเกี่ยวกับการผลิตชิป เอ ไอ ไปเลย หรือถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ หุ้นที่อยู่ในกลุ่มของการขนส่งก็ยังเป็นที่น่าสนใจอยู่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ความผันผวนใดๆของโลกมันเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าในฐานะนักลงทุน เรามีหน้าที่ที่จะต้องรักษาความมั่งคั่งของเราเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือการกระจายความเสี่ยงค่ะ ควรจะถือสินทรัพย์เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นตราสารหุ้น ตราสารทุน หรือว่าสินทรัพย์ทางเลือกนะคะ เพราะว่าการกระจายความเสี่ยงแบบนี้จะสามารถปกป้องคุณจากความผันผวนในโลกใบนี้ได้ จบ เนี่ยแหละ ข้อมูลที่ KBank เขาจัดให้ลูกค้า The Wisdom ของเขา ลึก แน่น ครบ ลงทุนต่อเลยค่ะ